Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย อาหารแมววิสกัสเทสตี้มิกซ์ ยาดมตราโป๊ยเซียน ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน เภสัชบอดี้ whitening lotion ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
กลับมาแล้วครับคุณผู้ชมครับรายการที่ฮาที่สุดในโลก Hollywood Game Night Thailand และนี่คือเกมที่คนเรียกร้องมามากที่สุดเลยนะครับเราจะได้เห็นหน้าตาของคนในวงการบันเทิงค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆจากอดีตจนถึงปัจจุบันตลกแน่นอนครับกับเกม6ภาพปราบเซียน เกมนี้เนี่ยนะครับก็ทีมของคุณนัทจะต้องส่งม้าเร็วมาหนึ่งท่านเป็นคนที่สลับภาพกลับไปกลับมาเรียงให้ถูกต้องนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องตรงนี้เพราะผมทำความสะอาดนะครับหยิบจับได้เลยนะครับสบายใจได้ไม่มีเชื้อโรคอะไรทั้งนั้นเพราะต้องเป็นห่วงเป็นใยเพื่อนๆทุกคนช่วงนี้นะครับเราต้องใส่ใจตัวเองยิ่งกว่าเดิมนะครับซึ่งผมก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆเป็นสินค้าใหม่มาแนะนำอุ้ยตายแล้ว ทำไมอยู่ในมือผมได้เนี่ย เซอร์ไพรส์มากๆเลยนี่เลยครับแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชันเป็นสมุนไพรที่เชื่อกันว่ามีประโยชน์หลากหลายโดยเฉพาะเรื่องของภูมิคุ้มกันครับในขวดนี้เขาเสริมด้วยเบต้ากลูแคนและก็วิตามินซีนะครับช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันด้วยนะครับนอกจากนั้นรสชาติก็ดื่มง่ายมากๆอะไรนะ inbox มาบอกว่าไม่เชื่อบ้าบอ ไม่เชื่อได้ยังไงคนเรามันดื่มง่ายนี่ ใครที่ยังไม่ลองรีบไปซื้อลองกันเลยนะครับผมเหมาะมากสำหรับคนที่ใส่ใจตัวเองในตอนนี้ร่างกายของเราต้องพร้อมกินอาหารหลากหลายครบ5หมู่ออกกำลังกายเป็นประจำนะคุณและเสริมด้วย2สิ่งดีๆในขวดนี้แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชันและแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมถั่งเช่าขวดนี้ก็ดีไม่แพ้กันนะครับทั้ง2สูตรนี้นะครับหาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านค้าสะดวกซื้อทั่วประเทศหรือจะสั่งออนไลน์สแกน QR Code ตรงนี้เลยครับ
โอ้มาเลย
เขาส่งถึงบ้านว้าวว้าวว้าว โอ้โห มาเต็มเลยขวดอย่าทิ้งนะครับเก็บเอาไว้เรามาที่เกมนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะคุณนัทครับคุณนัทเลือกม้าเร็วคนไหนครับที่จะวิ่งกลับไปกลับมาสลับภาพทั้งหมดนี้
เฮ้ยเดี๋ยวผมวิ่งให้ได้นะถ้าเอาความเร็วผมวิ่งให้ได้แต่ถ้าจะ
อ่ะพี่ตาค่ะพี่ตา
เอาตะเอาตะ
เอาสนุกต้องเอาพิมพ์มา
ค่ะ
อะไรนะ
ไม่
พลิบอีกแล้วเหรอ
แกล้งน้องพี่อีกแล้ว
เดี๋ยวผมวิ่งเอง
เอาใคร
เอาพี่ตาค่ะ
ผมวิ่งเองผมวิ่งเอง
อ้าวคุณตะ มาคุณตะผมบอกงี้ก่อนนะสมมุติว่า
ผมวิ่งเอง
เราเปิดภาพมาหมดปุ๊บคุณก็ต้องเรียงตั้งแต่อดีตตรงนี้มาจนถึงปัจจุบันตามปีไปพร้อมนะเอาคุณตามมายืนตรงนี้กับผมพร้อมแล้วเรามาเปิดภาพกันดูนะครับว่า เพื่อนดาราในอดีตจนถึงปัจจุบันของเราคือใครเปิดภาพครับ
เป็นใครเอ่ย โอ้โหไกลตัวมากเลยอ่ะ
เอาดิ เอาดิจำกันได้หรือเปล่า คุณสู่ขวัญบูลกุลนะครับ พร้อมนะเตรียมตัว เริ่มเลย
ไป เอาไปไว้ที่หนึ่งก่อน
ใช่เหรอใช่เหรอ
โอ้โหเอาอย่างนี้เลยเหรอเอาทีเดียว6เลยเหรอ
นั้นสลับ
เช็คก่อนเช็ค
ลองดู
กดปุ่มก่อน
กดถูกทั้งหมด2ภาพ
เฮ้ย
2
งั้นตรงกลางเลยน้ำเงินไปที่2เดี๋ยว
ลองเช็ค
ก่อน
สลับสองอันนี้
อ่ะ เช็คป่ะเช็คป่ะ กดถูกทั้งหมด1ภาพ
โอ้ยเก่งไม่กลัวกลัวช้า
ภาพสีแดงไว้ข้างหลัง
เอาแดง
แดงไปท้ายแดงไปท้าย
ขาวมาก่อนขาวก่อนแดงขาวก่อนแดง
ขาวก่อนแดง
ไม่ได้พี่
งั้น
ถูกทั้งหมด
สองรูปแรก
4ภาพ
สลับสองรูปแรกดิ
เฮ้ยไม่ใช่สองรูปแรก
ลองดู
ถูกทั้งหมด3ภาพ
งั้นแสดงน้ำเงินไปอันดับ2อ่ะลองดู
ถูกทั้งหมด3ภาพ
ทำไมมันน้อยลงอ่ะเอาเลยงั้นสลับน้ำเงินก่อนสลับน้ำเงินก่อนปั๊บปั๊บโอเคน้ำเงินกลับไปที่เดิม
ลองเอาขาวไว้ที่สี่ไหม อ่ะลอง
ถูกทั้งหมด3ภาพ
ช่วยคิดหน่อยจ้า
สองสลับ3ภาพอ่ะ1 2 3
หมดเวลา
เฮ้ยของเราต้องช่วย
คือทุกคนเนี่ยเรียงจากมุมมองว่าเอาเป็นว่าตั้งแต่เด็กมาจนถึงปัจจุบันถูกป่ะ แต่ว่าการเปลี่ยนแปลงของหน้าตาเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมเรียงให้ อันนี้ถูกต้อง อันนี้ถูกต้อง อันที่3คืออันนี้
อ๋อ
นะ อันที่4คืออันนี้
โ
อันที่5คืออันนี้ และก็สุดท้ายคืออันนี้ครับ อ่ะไล่กันนะฮะ อันนี้2534เฟชชี่จุลานี่นะครับ2555นะครับภาพยนตร์รัก7ปีดี7หน อันนี้นะครับผมซีรีส์ Side by Side 2560นะครับนิตยสารแพรว2561รางวัล M Thai Top Talk About Lady 2562และอันนี้ฮะ ลาวฟิเชียลนะครับ2563นั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกคุณทำไปได้ทั้งหมด3ภาพเท่านั้นเองก็คือ3คะแนนบวกของเก่าอีก4นำไปก่อน7คะแนน คุณว่าอันนี้น่าสนใจนะ ไม่รู้ว่าภาพพวกเราเปลี่ยนแปลงขนาดนี้บ้างหรือเปล่าเพราะว่าบางทีบางคนก็เดาถูกบ้างไม่ถูกบ้างพวกคุณเข้าใจแล้วนะวิธีการเรียงเดี๋ยวมาดูครับว่าพวกคุณจะได้ภาพของใคร ถ้าของเขาเนี่ยสู่ขวัญแล้วของคุณเป็นอะไร
สู่ขิดสู่ขิด
สู้คลิป
แม่สู่ขวัญฝั่งนี้สู่ขิด
สู่ขิด
ยาก
ยากเหรอ
แต่ไม่ยากเกินไปสำหรับพวกเรา
คุณน่ะ จะไปวิ่งเองหรือคุณจะส่งตัวแทน
วิ่งเองได้เหรอ เต็งวิ่ง
โอเควิ่งเองค่ะ
แววดาวเอาเองเลยนะครับ อยู่ตรงนั้นก่อน เรามาดูกันครับว่าสิ่งที่คุณจะต้องวิ่งคือใครเพื่อนของเราในวงการบันเทิงนะครับ6ภาพปราบเซียนเปิดภาพ
เอาแล้ว
มาดามแป้งนะฮะ
ผมพูดเลยนะรายการใจร้ายมากเพราะสองคนนี้ทั้งมาดามแป้งและพี่สู่ขวัญเป็นคนที่หน้าแทบไม่เปลี่ยนเลย
เด็กมาก
โหดร้ายจริงๆแล้วไล่กันเป็นปีๆเองนะเพราะฉะนั้น แววดาวจ๋ารีบเรียงแล้วรีบกดเช็คนะว่าถูกทั้งหมดกี่ภาพพร้อม เตรียมตัวยืนขึ้นเลยฮะยืนขึ้นเลยพร้อมเตรียมตัว เริ่ม
เลยไปเลย
ไม่ใช่เอาไปอีกอัน
เอาไปหนึ่ง
อั
นสุดท้ายไปไว้อันแรกเลย
สุดท้าย
สุดท้ายไปไว้อันแรก
กีฬาสุดท้ายกีฬาสุดท้าย
กีฬาอันแรก
ถือถ้วยสุดท้าย
ช่อกุหลาบช่อดอกไม้สุดท้าย
ช่อดอกไม้อันหลัง
ดอกไม้สุดท้าย
สุดท้ายเลยแล้วก็อันนั้นไปสามอันนั้นไปสาม
เสื้อดำไปสาม หนึ่งกับสองสลับกันหนึ่งกับสองสลับกัน
ใช่สี่กับหกสลับกันสี่กับหก
ไม่ต้องฟังเขา
สองสลับกัน
แล้ว
นี่ไงเขาไม่เชื่อ
ถูกทั้งหมด2ภาพ
เอาดำไปอยู่สี่ลองดู
เช็ค
ดู
ถูกทั้งหมด4ภาพ
เอาแล้ว
เอาไม่โอเคเช็ค
ลองเช็คดูก่อนเช็คดูก่อนเช็คดูก่อน
ถูกทั้งหมด6ภาพ โอ้โห เอางี้ ใครที่ทำครบ6ภาพมันได้โบนัสอีก5คะแนนเพราะฉะนั้นคุณได้6บวก5เป็น11บวกของเก่าอีก2ตอนนี้คุณแซงไปก่อนเลย13-7
เดี๋ยวคุณอย่าเพิ่งตกใจ เกมหน้าคะแนนคูณขึ้นไปอีก
อ่ะเดี๋ยวเรามาไล่กันดูนะครับของพี่แป้งนะครับผมนี่ถ่ายแบบ2546นะครับเนี่ยสาร Living 2548นะครับงานบอลจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่72นะครับผมอันนี้2561 2562นี่รางวัลสตรีผู้ทรงอิทธิพลแห่งปีนะครับอันนี้เปิดมูลนิธิมาดามแป้ง2564และสุดท้ายทีมไทยชนะเลิศ AFF Suzuki ครับนั่นเองครับผม2565ปัจจุบันนะฮะ ต้องบอกเลยว่าจบการแข่งขันไปเรียบร้อยแต่วันนี้มันพิเศษมากๆเพราะอะไรครับเพราะพวกคุณออกกำลังกายกันและดูแลสุขภาพกันวันนี้ผมมีแบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชันมามอบให้หัวหน้าทีมทั้งสองทีมเลยเชิญขึ้นมาทางนี้ นะฮะจัสตินเอาออกมา ผมอยากให้พวกคุณรับไปดื่มเพื่อเสริมภูมิคุ้มกันกันทั้งสองคนเลยอ่ะอันนี้แววดาวไปก่อนนะครับเชิญครับส่วนของคุณนัทนะฮะนี่ฮะรับไปเลยครับผมคุณนัทครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมช่วงหน้าเราจะย้ายออกไปที่การ์เด้นข้างนอกของผมเราจะไปเล่นน้ำเย็นๆกันในบ่อ swimming pool กับเกมตบติดตอบสักครู่เดียว
สำหรับเกมที่ 2 นะคะ เกม 6 ภาพปราบเซียนค่ะ เปิดมาแล้วเนี่ยเป็นรูปของมาดามแป้งค่ะ คือในบรรดา 6 รูปอ่ะ คือมันมีความที่แบบแบ่งแยกไม่ออกอ่ะว่ารูปไหนแบบก่อนหลังอะไรเงี้ย ด้วยความสวยเป๊ะปังของนางอะค่ะ แต่ด้วยความสามารถและความสวยของเรานะคะ เข้าสู้เนี่ยเราก็สามารถผ่านแล้วก็ชนะไปได้ค่ะ ยังไงก็ฝากเชียร์ทีมเราด้วยนะคะ องค์แม่ลงละค่ะตอนเนี้ย